หลุยส์ สก๊อต ถ้าพูดถึงพระเอกแนวโรแมนติก ก็คงจะหนีไม่พ้นหลุยส์ สก๊อต แล้วตอนนี้ก็ได้มีครอบครัวไปแล้ว ซึ่งเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ หลุยส์ สก๊อต เคยเป็นนักร้องมาก่อนในยุค เก้าสิบ หากใครเกิดไม่ทันก็จะไม่รู้เลยพระเอกคนนี้เขาร้องเพลงได้เพราะมากจริงๆ ถึงแม้เวลาจะผ่านมานานหลายปี กับการเป็นศิลปินเต็มตัวของหลุยส์ สก๊อต แล้วตอนหลังก็หันมาเป็นดาราอย่างเต็มตัวในละครเรื่องพ่อครัวหัวป่า ซึ่งเป็นพระเอกแนวโรแมนติก และบทบาทซึ่งเหมาะกับหลุยส์ สก๊อตเอามากๆ คงไม่มีใครเหมาะกับเรื่องนี้ไปกว่าหลุยส์ สก๊อตอีกแล้ว แล้วพระเอกเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องพิภพหิมพานต์ และอีกหลายๆเรื่องก็อาจจะเล่นเป็นตัวประกอบบ้าง ถึงจะเป็นตัวประกอบก็ยังคงเป็นตัวเด่นของเรื่องอยู่ดี กลายเป็นหนุ่มที่ร้องเพลงเก่ง เล่นละครก็ดี ถือว่าครบเครื่องอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงเลยทีเดียว ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญ ให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ